สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แล้วกลับมาพบกับผมชาติบันไดทองอีกครั้งในรายการตะลุยธรรม หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน แล้วณเวลานี้ผมอยู่ณที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยอ้อมกอดแห่งขุนเขา วันนี้วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมหลังจากที่เมื่อวานวันหวยออกนะครับ ผมชาติบันไดทองก็ได้ไปพบเจอกับ สิ่งศรัทธาที่ชาวบ้าน เขาได้สร้างกันไว้ นั่นก็คือบ่อน้ำทิพย์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อน้ำห้วยบอน มันมีความศักดิ์สิทธิ์ อย่างไร มีความศรัทธาที่ชาวบ้านเขา เอาน้ำนี้ไปดื่มไปใช้ไปอุปโภคบริโภค เขามีความเชื่อนั้น อย่างไร เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับผู้รู้อันดับต้นๆ คนแรกๆเลยนะครับ ที่เป็นผู้ที่ พบเจอบ่อน้ำอันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับคุณลุงเขาเลยดีกว่านะครับ ตามผมมา ครับผมแล้วผมก็ได้อยู่กับคุณลุงแล้วนะครับ คุณลุงสวงครับผมแนะนำตัวครับ
ผมชื่อสวงบุญมีครับผม
อายุ
อายุ65แล้วครับ
65 แล้วเนาะคุณลุงสวงฮ้องลุงสวงเนาะ
ครับผมห้องลุงสวงได้เลย
ลุงสวงเป็นคนอมก๋อยเลยกะ
ผมเป็นคนอมก๋อยโดยกำเนิดนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆอยู่อมก๋อยมาตลอดแล้วเนาะ
ผมอยู่ อมก๋อยมาตลอด
ผมไปเจออันเนี้ยครับบ่อน้ำห้วยบอน
ผมทำ ครับ ห้วยบอน
ผมเลยอยากจะรู้ประวัติมัน
เรื่องน้ำห้วยบอนแรกๆเดิมทีนี่ สมัยนั้น ตางเป็นลูกลังอยู่ และพอมีไฟหารปีไอ้29ทางรัฐบาลเพื่อให้ ทำตะ
29กี่ปีแล้ว29ปีนี้65
ครับปี2529เพิ่นก็
30 กว่าปี
เริ่มสร้างตางเข้ามา
30 กว่าปี
ครับ30กว่าปีมา <coughs> สร้างตางขึ้นมาทีนี้มีเพื่อนของผมที่ทำสวนใกล้ๆกันว่า <coughs> อยากจะ แปลงเงินน้ำบ่อเนี่ย
อืม
ตาล ให้ตัวเองเนี่ยทีนี้อันเพื่อนลุงเนี่ยมาถามว่า ไปทำนาย ไปดูหมอดูว่า ดวงตัวเองเนี่ยจะต้องตายโหงทีนี้
อืมอืม อืม
ทำอย่างไรที่จะมันจะ สร้างที่ว่าความตัวนั้น ไอ จะไม่ได้ตาย
อืม
ชื่อสมาน
ไอหมานไปดูหมอ
ครับ
หมอทักมาว่า
หมอตักมาว่า
จะตาย
จะ
ตายโหง
คุณจะตายโหง
อ่า
ตอนหนุ่มๆนี่ละหมอก็บอกว่าเฮ้อ ไปแปลงอันสะพานข้ามน้ำตาลแปลงน้ำบ่อ ไว้ให้คนกินตาล
เออ
ไปตั้งหน้า
เออ
ทีนี้แกก็มาถามผมเอ๊ะ ผม <coughs> ทิ้งหันที่ไหนพ่อหมอจะที่จะขุดน้ำบ่อได้ใกล้ๆต่าง ทีนี้ผม
เออ เออ
ก็ว่าเอ๊ะ รถสร้างทางใหม่ตัดท่านน้ำมันซึมๆขึ้นมาเพราะเป็นทางหน้าทางวันตกนี่เป็น
ไปเดินแล้วมันเห็นน้ำซึมๆขึ้นมา
ครับผมเพราะผมเจอผมเดินไปเดินมาตลอดผมหันทีนี้มันเป็นหน้าผา
ลุงวงเป็นคนหันคนแรก
ครับ ทีนี้มันเป็นหน้าผา
มันพุดๆขึ้นมาจากดินนี่
ครับมันซึมๆน้อยๆนะทีนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะขุดน้ำบ่อได้ ผมก็บอกเพื่อนเพื่อนว่าอันก็ปากันไปเพื่อนก็ไปลงทุนไปซื้อไอ้ต่อซีเมนต์เนี่ย ต่อซีเมนต์
ต่อวง
ต่อวงเนี่ยกว้างประมาณสัก 70-80 เนี่ยซื้อจากฮอดมาตอนนั้นอมก๋อยมันมีขาย
ครับ
แล้วก็ต่างไปกับป้ากับไปขุด
ไปขุดนี่ลึกลงไปกี่เมตรครับเกือบเมตร
ประมาณเมตร
ประมาณเมตรหนึ่ง
ประมาณเมตรหรือเมตรซาว
ขุดลงไปนะครับแล้วก็เอาวงไปครอบไว้
ครับ ขุดลงไปทีนี้ ขุดลงไปมันน้ำหูน้ำมันตะปืนมันเป็น
ครับ
มีหินแก่งหินใสหินขาวแล้วก็ปากันแป่งไปแป่งก็เอาต่อลงใส่ต่อเดียวอยู่
แล้วปืนมันนี่ได้ลาดซีเมนต์หรือครับ
บ่ได้ลาดอย่างปล่อยธรรมชาติ
แค่ไอ้นี้
ครับถ้าขุดไปทางบุญถ้าขุดไปทางขยับไปทางมันตกแถบนี้คือมันเป็นหน้าผาเป็นหินลงมาเลย ต้องขุดถอยมาหน่อยหนึ่ง
มันติดที่ถนนเลยหม้ออันนี้นะ
ไอห้างจาก
ริมถนน
ครับอยู่ริมถนนประมาณ2 เมตร
ครับครับแล้วอย่างใดหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วปั๊บมีหมู่ชาวบ้านมา
ครับแล้วหลังจากนั้นมาก็กินกันมาตลอดแล้วก็มี
มันกินได้ว่ะแล้วมันบะคุณบะอย่างนี้
บะขุนน้ำนี่จะใสสะอาดยังเขากองมาเลย
อันนี้
ครับมันออกจากพื้นดินมาเลยผมว่าเอ๊ะผมคิดว่า ตังมันตกที่ว่านี่ตังมันตกนี่ก็เป็นดอยหลวงเป็นดอยใหญ่ น่าจะมีแร่มีอย่างอาจจะเป็นน้ำแร่เขาจะกินทีนี้ก็ป้ากันกินมา
แล้วเห็นว่าอย่างรักษาโรคได้ตัวนี้
ไอ้ทีนี้มีคนไปฝัน
ฝัน
ไม่ตังไม่ตื่นเนี่ยคนท่านไม่ตื่นคนฝันว่า เอ๊ะมาตังอมก๋อยเนี่ยตังเข้าไปฮอดเนี่ยมีน้ำบ่อนึ่งแล้วมีคนมาบอกว่าฝันว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นผีก็รู้เป็นเทวดาก็รู้คนเฒ่าคนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยลูกแกเรามาดู เฮ้ยมาพอว่าน้ำบ่อที่ไหนพ่อง ทีนี้มา
ฝันยังได้ป่วยก็ว่ายังได้คนฝัน
คนฝันป่วย ป่วยมาเมินแล้วเดินก็ไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรยังครับป่วย
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์อ่ะ
<coughs> ทีนี้ก็มาแล้วก็ทีนี้ลูกแกก็โทรศัพท์อุปอว่าน้ำบ่อไอ้แกนแรกที่ใกล้ๆกับไอ้รีสอร์ทไอ้อย่างก็ไอ้รีสอร์ทอันของไอ้ฝรั่งเศส
ครับ ไปดู
ไปดูทีนี้
ลูกคนป่วยมาดู
ครับมาดูแล้วโทรไปบอกพ่อบอกใจ
เดี๋ยวใจไปดูครั้งแรกแถวพุ้น
ไปใจขี่รถไปแถมไปถึงห้วยบอน
มาเจอห้วยบอนนี้
ครับทีนี้ก็ลูกก็บอกลักษณะไปยังพ่อแกบอกว่าแม่นใช่เลย
แม่นแล้ว
ตักมาเลย
ลูกมาดูที่ห้วยบอนนี้ปั๊บแล้วก็โทรไปบอกพ่อว่า
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมนายนิรันดร์คนโสดอมก๋อยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กิโลเมตรที่ 7 นะครับ ตรงด้านใต้นี้ก็จะเป็น Omkoi นะครับ ด้านเหนือก็จะเป็นฮอดนะครับ ถนนฮอดนะครับ แล้วเราจะมาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับผม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบ่อน้ำห้วยบอนนะครับเนาะ
ก็ตักน้ำไปกิน กินเข้าเอ๊ะแกรู้สึกว่าการขับถ่ายการเหนี่ยวปัสสาวะกูอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้น ดีขึ้นลูกก็เอาแถม
เอาไปกินเนาะอันนี้ไม่ละเอาไปกินปุ๊บ
ครับ แล้วก็อันนี้เปิ้นอู้กันมา
ครับ
ทีนี้ผมก็ไอ้เปิ้นก็ว่า ก็ไม่แน่ใจบางทีก็กินยาที่หมอโรงพยาบาลไปโดยแต่ที่กินยาโรงพยาบาลที่หมอ
อัมพฤกษ์นี่ลุกได้เลย
ไอ้ตอนนั้นนี่เริ่มจะดีขึ้น
เริ่มจะดีขึ้นยังลุกได้เริ่มจะดีขึ้น
แกก็ว่าเอ๊ะมันจะเป็นก้านน้ำพริกหรือว่าจะเป็น
ยาหมอ
ยาหมอเพราะแกกินสองอย่าง
ครับ
แต่คนทั่วไปว่ายาหมอแกกินมาเป็นปี2 ปี 3 ปี ทีนี้แกมากินน้ำนี่สักระยะหนึ่งแกก็อย่างผมว่านะร่างกายก็เริ่มดีขึ้นเริ่มกินข้าวขึ้นไอ้การเหนี่ยวการถ่ายก็ดีขึ้นแกก็เดินนานเข้าเข้าก็แกไม่กินตลอดก็เดินได้
เดินได้เลย
ทีนี้ก็มันก็เรื่องมันก็ไปยาวเลย เรื่องก็ไปยาวไป
จากนั้นก็ชาวบ้านก็แห่มาเอาน้ำกัน
แล้วก็ไอ้หมู่ไอ้กะเลียงไอ้พระบาทห้วยต้มลำพูนทีนี้ข่าวว่าเนี่ยอู้ถึงที่ลุงคนนี้ก็ทีนี้ก็ต่อเนื่องกันไปหมู่คนดอยหมู่คนพื้นเนี่ยมันก็อู้กันยาวทีนี้ก็ไปถึงปูนคนเฒ่าคนนั้นก็ว่าเอ๊ะมันน่าจะแกมีความเชื่อถือทางนี้แกก็มาเอาไปกินมาอย่างเพราะว่า
ไปกินแฮม
เขาว่าไปกินทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ดีขึ้นเอาไปทำอธิษฐานเพื่อนมาเพื่อนก็ขออธิษฐานจุดธูปขอไอ้เทวดาฟ้าดิน
แล้วเวลาเอาไปนี่อย่างใดต้องเอาตังค์ฮื้อไผ่อะไรอย่างใดหรอ
เอาตังบางทีเขาเปิ้นก็เอาตังจ่อมในน้ำบ่อ
โอ้มันก็สกปรก
ครับมันจะสกปรกทีนี้ก็เอาไอ้หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นก็ทีนี้กลุ่มทางเพื่อก็ดูแลทางดูแลตังเนี่ยไปหันสภาพว่าหน้าแล้งมาไปทำตังใกล้ๆนั้นน่ะน้ำที่อื่นมามีกินจะต้องไปกินที่น้ำที่นี้แล้วน้ำนี่มีรสชาติดีและกินแล้วสดชื่นตั้งอันกลุ่มทางเพื่อก็เลยเอาต่อมาแหมสองแก่น
ครับ
เอามาต่อขึ้นแหม
สูงหน่อย
เขาต่อขึ้นมาสูง
สูง
แล้วก็มุงหลังคาทำหลังคาวันตอนนี้นี่เพื่อก็เทคอนกรีตมันก็ดีขึ้นมาที่ก็ผมกินนี่ตลอดสุขภาพ
แล้วใครจะไปเอานี่ก็มีเคล็ดลับต้องเอาเหรียญเอาอย่างไปซื้อ
ถ้าว่าเขาถ้าเขามีเหรียญก็เขาก็ยกมือไหว้เพราะว่ามันจะมีรูปไอ้ครูบา
ยกมือไหว้บอกใคร
บอกเทพที่ดูแล
บอกว่าใดครับ
บอกว่าบัดนี้นี่ลูกหลานมาขอกินน้ำดื่มน้ำขอเฮือนไอ้ปัดโรคปัดภัยไอ้โรคภัยไข้เจ็บขอให้หนีจากนี้คือไหลไปตะเวนที่กินน้ำนี่เปิ้นมาอย่างนี้กู้คนถ้าว่าหมู่ทางถ้ารถ10 ล้อกับรถไอ้ตางที่เป็นหูเนี่ยก็จะแวะเอาแวะแล้วก็อธิษฐานนี่ก็ล้างหน้า
ครับ
ตู้หัว
อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเนาะ
ครับเพราะว่าจะมีรูปครูบามีพระมีอย่างตอนนี้เพื่อไปทำ
เอาที่เขาไอ้ติดไว้
เขาเอาไปสร้างเป็นหิ้งพระเลย ต่อตัวพื้นนี่มันชำรุดหมดแล้ว มันเหลือที่ ของกลุ่มทางสองก็สอง ต่อเนี่ย มันกำลังใจได้อยู่ แต่ทางพื้นเนี่ยมันพังหมดแล้วครับ มันทะลุหมดแล้ว หันชัดเลย น่ะทะลุหมด แต่ปืนเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้สงสัยจะไม่ได้ล้างเกือบติดแล้ว ตอนล็อกถ้าล้างเนี่ยมันจะไอ้ทรายมันจะใส
ถ้ามันได้เงินมาปุ๊บมันจะได้บำรุงไง บำรุงเสร็จปุ๊บถ้ามันเงินมันเหลือมันจะได้
ช่วยกันดูแล
เอาช่วยกันดูแลเอาฮื้อเพื่อนก้าน้ำมูกน้ำมันเพื่อนมาดูแล
ดูแลหลังคาด้วย
พื้นที่นี่หลังคากับหัวตัวอ่ะ
ซ่อมอันนี้ตัวเนาะ
นี่แหมเนี่ยพอเราให้พระมันจะโป๊กแล้วเนี่ยมันต้องซ่อมมาหมดอ่ะ เนาะ
หลังคาทะลุแล้ว
หลังคาทะลุอันนี้เพิ่นเอาราคาเก่ามาใส่กึ่งหนึ่งราคาใหม่มาใส่กึ่งหนึ่งมันก็ยังดีไงแต่มันยังไม่ดีก็ต้องซ่อมแซม
อันนี้ เพิ่นมูอันนี้ของสงสัยจะเป็นไอ้ทาน มาต่อกัน
มันจะได้ คือว่ารอบขอบชิดจะได้ดีกว่านี้หน่อยเพราะว่ามัน งัวควายมันจะเข้ามาเนี่ย
ก็หลังจากที่หลายๆท่านได้ชมรายการของเราไปแล้วเนาะ นะครับก็อยากจะบอกกันว่าณเวลาเนี้ยก็ ที่ผม อยากจะสื่อถึงหลายๆคนเนาะคุณลุงเนาะก็เรื่องความสะอาดอันดับแรก
อันดับแรกคือน้ำสะอาดเรื่องขยะ
อ่า อืม อืม
หรือว่ามาแวะมากินข้าวที่นี่
อืม
ขยะท่านเอามา ของท่านเอากลับไม่ต้องเอาทิ้งตรงนี้ครับ
ส่วนมากคนแวะมาทานข้าวกันเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็เอาขยะขว้าง
ไอ้กล่องข้าวอะไรต่างๆถุงพลาสติก
กล่องข้าว มีขวดน้ำตัวเอง
ทานได้นะครับทานได้แต่มีถุงก๊อบแก๊ปเอาใส่กลับไปด้วยถ้าเป็นขยะเอากลับไปด้วยจะนั่งทาน
ครับกลับไปด้วย ถ้าท่านเอามาแต่
จะกินที่ไหนก็ได้
อืม
ท่านก็ ขออนุญาต
อ่า
หรือว่าขอบอกบุญ
อืม
ให้ท่านเอามาแล้วให้เอาปิก
อืม
เอาไปทำอะไรที่อื่นไม่ต้องเอามาขว้างที่นี่คือ
ครับ
มันจะทำให้น้ำบอเนี่ยเป็นพิษ
อืม
ต่อไปเราจะลูกหลานเราจะกินได้
อืมแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าประมาณอาทิตย์แล้วไม่ได้ทำความสะอาดเลยใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วครับแม่ละ
ใช่ไหม นิรันดร์ว่างไหมมาทำได้ไหม
ครับผมเดี๋ยวถ้าว่างก็จำเป็นต้องมาทำแล้วครับเพราะว่า
เนาะเอาว่างๆก็มาทำถ้าว่านั้นก็มาทำกันแล้วก็จะแปลงกล่องเนาะกล่องใส่ตังก็จะดีเนาะแล้วก็เอาไป
ครับ
ถ้ามันได้เยอะ โรงเรียนไหนเดือดร้อนหรืออะไรหมู่บ้านไหนเดือดร้อนเอาไปให้ทางใดเนาะ
ครับผม เอาไปให้โรงเรียนนะครับเนาะบ้านกับคนยากไร้นะครับเนาะ
เออ เนาะ ดีกว่าดีกว่า
ช่วยกัน
เออประมาณนั้น
คนละไม้คนละมือ
อืม
โอเคนะครับ
อืม
โรงเรียนก็ได้วัดไอ้โรงพยาบาลก็ได้
อืม
ยิ่งโรงพยาบาลยิ่งดี
อืม
ครับ
ถ้าแบบว่าใครท่านใดมาขอเนาะ
ครับ
อาจจะคือมันเป็นเคล็ดลับเนาะครับเนาะมาขอไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปใครจะป่วยเป็นอย่างอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะครับนะ
ความศรัทธาเท่านั้น
เรา เราไม่ได้บังคับให้เขามาดื่มเดี๋ยวดื่มไปแล้วชักตะแงกตะแงกหูเนอะรัน
ครับ แม่นะครับ
ฮะ
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
อยู่ที่ความศรัทธาครับ
แต่มันใสจริงๆครับเนี่ยที่ผมเอาให้คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยใสใสมากแล้วก็เขาดื่มกันมาหลายปีแล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากเรื่องความสะอาดเนาะ
ครับ
เรื่องความสะอาดแล้วก็ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมบูรณะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้ยังไงตอนนี้ผมก็มาถ่ายทำกับผมเดี๋ยวก็
ครับ
ถ้ามีคนติดตามเยอะฝากติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง
นิรันดร์ช่องไหน
Omkoi Channel นะครับผม
Omkoi Channel คุ้ม
ครับผม คุ้มม่อนฟ้านะครับผม
คุ้มบนฟ้าจักรวาลด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวลุงไม่รู้
<laughs> รู้
เออฮะลุงอยู่รู้อยู่เนาะ
รู้รู้ลุงรู้ลุงรู้ พอรู้อยู่
โอเคลุงหวงฝากอะไรกับครับผู้ชมหน่อย
อันดับแรก ผมฝาก สุดๆก็คือ ความสะอาดครับ ขอให้มันสะอาดที่นี่ช่วยกันรักษาความสะอาด อันนั้นกันแล้วแต่ คนศรัทธา
เอา
ถ้ามีจิตศรัทธาช่วยกันทำความสะอาดหรือว่าแบ่งบุญ มาบูรณะดูนี่มันพอนี่มันก็เริ่มทรุดโทรมแล้วหลายปีแล้วไม่ได้ ซ่อมแซมมัน
โอเค
อยากจะให้
บูรณะซ่อมแซมเนาะ
ครับผู้มีใจบุญ มาเอามาทำบุญด้วยกัน
เอานิรันดร์ทำบุญเท่าไหร่ครับคนแรก
ยังบอกด้วยนะครับแล้วผมจะฝากแหมเรื่องนึงก็คือ ถ้าใครบะหมี่สตางค์เนี่ยนะครับคือจะเอาเป็นปูนจะเอาเป็นเสาหรือว่าจะเอาเป็นหลังคาก็ได้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วก็คือมันจะต้องรั้วรอบขอบชิดครับบางเทื่องัวจะเข้า
เป็นรั้วรอบอย่างไรอ๋อมีงัวนี่
ครับงัวจะมาเข้านะครับ
เหรอ
ที่ต้องคือต้องล้อมเพราะว่า
ต้องล้อม
เอาเหรอ
ควาย
ครับ
มันมีน้ำจะกินมันจะต้องมาที่นี่
อืม
และที่ผมพอประเดี๋ยวนี้ก็คือ
อ๋อ อ๋อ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 
ที่สำคัญคือถ้าคนมาพักเนี่ยบ่มีห้องน้ำเข้าครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยแปลงห้องน้ำไว้สักฟากตรง
มีคนมาพักด้วยนี่
เนี่ยครับที่ศาลาผมครับมันจะมีศาลาตรงว่า
มาพักอ๋อ
ถ้ามีคนมาพักเนี่ย
โอ้
มันบ่มีห้องน้ำเข้าแปลงห้องน้ำไว้น้อยๆนะครับ
จะเอาห้องน้ำเลยนี่ ฮะคุณนิรันดร์จะเอาห้องน้ำเลยเหรอครับ
ครับแปลงห้องน้ำไว้ให้ไอ้คนที่มาพักเนี่ยบางเทื่อมันมาก่อน
เอา
หรือว่าคนที่มาตักน้ำเพื่อต้องการเข้าห้องน้ำเลยครับเนาะ
เออ เออ
โอเคนะครับเนาะฝาก
เอาแปลงศาลานี่ก่อนเนาะ
เอาแปลงศาลาครับผม
บูรณะนี่ก่อนโอเค ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ เดินทางมาถึงท้ายรายการแล้วนะครับผมแล้ว สำหรับคุณลุงสวงบุญมีเนี่ยยังมี อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับ ในสวนของเขานะแล้วก็ ที่นี้ด้วยจะขายด้วยใช่ไหม
ครับผม
จะขายด้วยแต่เรายังไม่บอก ที่สวยๆอย่างนี้นะเอาไว้เทปหน้าเดี๋ยวมาชี้แจงถึงรายละเอียดเนาะในสวนมีต้นอะไรมั่ง
ครับผม ครับผมมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างคืออาทิเช่น
หลักๆจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพันกว่าต้น
พันกว่าต้นนะมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็อะโวคาโด
อะโวคาโด
ข้าวโพด
ข้าวโพด
นะครับแล้วก็
แก้วมังกร
หมูเห็ดเป็ดไก่แก้วมังกรมีจริงๆนะหมูเห็ดเป็ดไก่มีข้างหลังนะครับเดี๋ยวไว้เทปหน้าแล้วก็จะขุดคุยกับลุงสวงขึ้นมากับที่ผืนนี้7ไร่กว่าในราคาเท่าไหร่กลับมาพบกันเทปหน้านะครับ
ครับ
สำหรับเทปนี้ผมชาติบันไดทองและคุณลุง สวงบุญมีต้องขอลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าเนาะลุงนะขอบคุณคุณลุงสวงมากครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผมครับ